Us to be here today. Thank you so much ค่ะ
ซึ่งตั้งแต่ วันนี้เดี๋ยวช่วงประมาณ5 ทุ่มก็เดี๋ยวจะมีช่วง on air สด อยาก spoil อะไรแฟนๆหน่อยที่ยังไม่ได้ดู
อ๋อ
ก็เตรียมทิชชู่นะ
พูดไม่ได้
เตรียมทิชชู่นะครบทุกรสเลยนะ
อาจจะมีทุกรสชาติ
คือ
เตรียมใจให้พร้อม
มันเข้มข้นมากจริงๆต้องบอกว่าแบบตั้งแต่เดินทางมาจนถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ หวังว่ายังไงดีล่ะคือทุกคนอย่างเตรียมทิชชู่หนึ่งเตรียมยาดมสอง
เป็นที่น่าจดจำแน่นอนแบบทิ้งท้ายทิ้งทวน
ใช่เราบอกเลยว่าดราม่าทั้งหมดจะจบลงแต่จะจบลงยังไงทุกคนต้องรอดูนะคะ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่น้องจะน้อง แบบมีแผนในอนาคตไหมครับว่าแบบเราจะได้กลับมาเล่นคู่กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อันเนี้ย
ว่างไหมคะว่างไหมคะ
ตั้งใจทำเนาะ อันเนี้ยยังไม่ชัวร์สำหรับคู่ของเราแต่ว่า
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวรู้กันแน่นอนค่ะใช่
ใช่ค่ะใช่ใช่ก็อาจจะมี spoil แพมๆแน่นอนถ้ามีค่ะ
แอบอุบอิบอุบอิบอะไรไปก่อน เดี๋ยวบอกหมดจะบอกหมดถึงจะแบบซีซั่นนี้หมดเหมือนกันอีกแล้ว ก็ขอเก็บไว้ก่อนละกัน
แล้วอีกคู่หนึ่งก็แบบว่าเราจะได้มีอีกเรื่องจะเล่นคู่กันไหมอ่ะ
ก็ อาจจะมีผลงานในเร็วนี้ค่ะแต่ว่าต้องเก็บแบบอุบอิบไว้ก่อน ค่อยมาเซอร์ไพรส์ค่อยๆปล่อยออกมาทีละนิดทีละนิดให้ตื่นเต้นกัน แซวไปแล้วว่าเขาเจอกันที่ไหนนะคะ
อันนี้เขา
วัน
เขาเจอกัน
ไม่เจอเอ้ย
นี้ก็จะได้ข้อ
ที่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สรุปว่า
spoil ไปแล้ว
อ๋อไม่ได้
เจอกันที่ไหน
ใช่มันมีคำตอบแล้วว่าเราเจอกันที่ไหนใช
วันนี้มีคำตอบแล้วใครไม่มาก็
ได้
่ มีคำตอบให้แล้ว
โอเคเดี๋ยวฝากโปรเจกต์ในอนาคตแล้วก็ฝากซีรีส์เรื่องนี้ที่กำลังจะ on air ก็ตามช่องทาง
ก็ฝากด้วยนะคะ I am Devil ซีซั่นสุดท้ายก็ฝากด้วยนะคะ
EP สุดท้ายแล้ว
ไม่ ฝากด้วยนะคะ EP สุดท้ายแล้วของ I am Devil นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันแล้วก็หวังว่าจะดูกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะคู่ใหม่ของพวกเราสองคนนี้นะคะเกรซเกียวนะคะ ก็จะมีโปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้นะคะรอติดตามด้วยค่ะ
ก็อย่าลืมกันนะคะว่า EP สุดท้ายของเรานะคะ ช่อง9กด30นะคะ ทุกวันเสาร์ก็ตอนนี้ก็เสาร์สุดท้ายแล้วแหละ
ใช่
ทุก5ทุ่มนะคะเจอกัน5ทุ่มค่ะ ช่อง9 M กด30นะคะ
อย่าลืมนะคะทุกคน ยังไง
แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูย้อนหลังนะคะ ก็คือดูได้ที่ YouTube Max Live TV นะคะเข้าไปดูได้ตลอดเลยค่ะ
อ่าใช่
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ยังเหลืออีกช่องหนึ่งก็คือถ้าสำหรับใครที่อยากดู
ยังไม่หมด
uncut scene หรือว่าอะไรที่แบบกุ๊กกิ๊บหวานกรุบแกรบของอะไรที่ทุกคนคิดว่าหายไปนะคะ ก็เจอกันที่ maxlifetv.co นะคะ
Max Live
ใช่ดูแบบ uncut แบบจุกๆแบบฟินๆเลยนะ
แบบ ฟินๆ
ใช
คะ
คิด่ว่าจะมี I'm Devil 3หรือเปล่า
ว้าย
คือ
คืออะไรเนี่ย
โอ๊ยพูดไม่ได้อีก
อันนี้พูดไม่ได้ อาจจะเป็นโปรเจกต์ใหม่เลยอัน
เออ
พูดไม่ได
นี้ก็ต้องร ติดตามอีกทีบอกอีกทีเนาะ coming soon
สรุ ปแล้วสุดท้ายนี้ใครกันแน่คะที่เป็น I am Devil
ใครที่ร้ายที่สุดกัน
ก็ฝากคำตอบไอ้ฝากคำตอบฝากคำถามไว้กับทุกคนด้วยนะคะว่าใครที่สุด I am Devil ใครร้ายที่สุดใครคือ Devil ในเรื่องนี้ค่ะ
ใครคือ last boss ใช่ไหม
ก็จะมีการเล่นเทรนด้วยคืนนี้เหมือนกัน
ใช
ฝากติด่เทรนด์ด้วยนะคะ EP 8 เนาะ
EP 8ค่ะ 4:45ฝากฟังเทรนเลยแล้วกันค่ะ
45 บัตรเลยทุกคน
กับ #IamDevil นะคะ EP 8นะคะ ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคเรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคเดี๋ยวถ่าย insert นะครับ สักครู่นะครับสาวๆมองกล้องนะครับหนึ่งสองสาม โอเคอีกมุมอีกรูปหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม โอเคเรียบร้อย โอเค อ่ะกล้องนี้หน่อย ครับ
ขอกล้องนี้หน่อยครับ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับ
เดี๋ยว เอาไมค์ลงก่อนนะจะได้ถ่าย